เฝ้าเขาอยู่ทุกวันไหมครับ8 วัน
จ้ะเฝ้าอยู่ทุกวัน
จนกระทั่งวันหนึ่งเขาพูดออกมาว่าเขาน่าจะตายไปกับรถมอเตอร์ไซค์นะ แม่ได้ยินครั้งแรกแม่รู้สึกไง
ถ้าได้ยินครั้งแรกแม่ก็ เสียใจมากว่าลูกทำไมพูดอย่างนี้ใจจริงแล้วแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นอะไร
Pringles ลุคใหม่ มันเกินคาด เปิดเมื่อไหร่ก็ปัง เป๊ะปัวปัง Pringles ลุคใหม่สุดปัง Love เลย
มาดูกันค่ะ แอร์แบบไหนดีกับลูกชม Samsung WinFree Premium Plus ลมแอร์ไม่ปะทะตัว พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ลมเย็นแบบไม่ปะทะตัว Samsung WinFree Premium Plus
พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัช กลิ่นหอมเกินห้ามใจ
ครั้งแรกวิตามินในโลชั่นของนีเวีย C&E มีวิตามินซี 95% ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน 7 วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า 3 ล้านชิ้นนีเวีย C&E ลองเลย
พร้อมสู้ไหม
ใจพร้อม แต่ผมเมย์ยาว กลัวเล่นได้ไม่เต็มที่
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลพร้อมไบโอตินคอมเพล็กซ์ 5 เท่า ให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น 5 เท่า ผมยาวสวยดูแข็งแรงทั้งในและนอกสนาม
วงแขนดูกระจ่างใส ทำไมต้องทิ้งคราบ ใหม่ Resona Advanced Brightening Anti Stain ด้วยสารสกัดธรรมชาติจากเลมอน พร้อมวิตามินซีและ E มอบวงแขนดูกระจ่างใส ไม่ทิ้งคราบ ใส่ชุดไหนก็มั่นใจได้ เรโซนา
รู้ไหมเผานาโนเทคเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นเผาซูเปอร์ ดีแล้วดีขึ้นไปอีก ขาวสะอาดมากขึ้น สีสดใส หอมขึ้น นุ่ม หอมขึ้นโฉมใหม่เผาซูเปอร์ ดี ครบ คุ้มเวอร์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปากสะอาดครับ
สะอาดสดชื่น สะอาดทั่วทั้งช่องปาก
สะอาดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
ก็สะอาดแบบเทพไทยไงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มื้อเช้าอร่อยคุ้มกับคนอร์คัพโจ๊กวิตามิน B1 3 6 สูง ลดโซเดียม
อร่อย
ถูกใจลูกแม่ก็ปลื้ม เริ่มเช้าวันใหม่ อร่อยคุ้มค่ากับคนอร์คัพโจ๊ก
อยากกินกุ้ง ลองนี่ตะวันสูตรใหม่รสกุ้งกรอบ เต็มรสกุ้ง อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม โอ้โหแซ่บขึ้นก็ม่วนขึ้นตะวันสูตรใหม่ อร่อยเข้มข้นขึ้น
Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกายหรือน้ำหอม กลิ่นเหงื่อ ต้อง Axe สเปรย์ระงับกลิ่นกาย หอม สดชื่น สยบกลิ่นกาย ช่วยปกป้อง 48 ชั่วโมง Axe กลิ่นหอมสดชื่น
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนี่ย ชุดเก่งของอ้ำรักมาก ไปไหนก็ใส่ตัวเนี้ย ใส่บ่อยซักบ่อย ก็เลยเก่าไม่รู้ตัว ใช้ Comfort Ultra Care นวัตกรรมใหม่ ช่วยปกป้องสีและใยผ้าจากการซัก ซักหลายครั้งก็ยังดูใหม่ มือพิเศษแบบเนี้ย ชุดต้องสวยที่สุด ให้เสื้อที่เรารักอยู่ไปอีกนาน
ไม่ทันแล้ว ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่า Rejoice Rich โฉมใหม่ สูตรผมนุ่มลื่น ผมนุ่มสลวยแม้วันที่ไม่ได้สระพร้อมกลิ่นหอมยาวนาน Rejoice ผมสวยสยบจบดราม่า
ถ้าคิดว่าฝ้าแดดสะสมไม่มีวันจาง ใช้นีเวียลูมินัส 630 เป็นเวลา 4 สัปดาห์ ช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสมได้ นีเวียลูมินัส 630 ที่วัตสันเท่านั้น
เมื่อก่อนลูกมักเป็นผื่นทั้งคันทั้งแดง แต่เดี๋ยวนี้ยิ้มได้แล้ว เมื่อเธอแนะนำให้ใช้บีแพนเทนเซนซิเดิมครีมที่บรรเทาอาการคันภายใน 30 นาที ปราศจากสเตียรอยด์พร้อมด้วยมีเทคโนโลยี lipid lamella บีแพนเทนเซนซิเดิมครีม
สำหรับหนุ่มฟิล์มธนภัทรที่มาประเดิมเล่นบู๊เป็นครั้งแรกในละครเรื่องพายุทราย แต่เจ้าตัวกลับบอกว่ามีความสุขมากๆ เพราะอะไรไปฟังค่ะ
เป็นความสุขแล้วเราอยากหาอะไรใหม่ๆทำแล้วเป็นคนที่ชอบศิลปะการต่อสู้อยู่แล้ว ผมรับรองว่าเป็นละครแนวใหม่ที่ใครหลายคนไม่เคยเห็นผมเล่นแบบนี้
ติดตามในละครพายุทรายทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 2 ทุ่ม 15 นาทีนะคะ ส่วนตอนนี้กลับไปชมรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ
ให้รักเป็นทุกคำตอบของชีวิต ไทยประกันชีวิต
ใครๆก็เลือกดีน่า
ว้าว
เราเลือกดีน่างาดำ นมถั่วเหลืองบวกงาดำ ดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ 2 เท่าจากสูตรเดิม เลือกสิ่งดีๆในแบบคุณ ดื่มดีน่า
สนับสนุนโดย Go Live Go Bigo สนุกทุกการไลฟ์ ดีดีครีมกันแดดแตงโม และเซรั่มลำไยทาฟ้าจุลาเฮิร์บ ไก่ทอด KFC
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผม